คดีจำนำข้าวเริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังยิ่งลักษณ์ชินวัตรนำพาพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนน สองร้อยหกสิบห้า เสียงจนสามารถจัดตั้งรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย สสฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจกล่าวหาการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวโดยเฉพาะการขายข้าวแบบ จี ทู จี ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ลงนามซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐกับรัฐบาลจีน ยิ่งลักษณ์ติดร่างแหในฐานะผู้นำรัฐบาลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปปช.ใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด วันหลังตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนก่อนแจ้งข้อกล่าวหาและใช้เวลา ห้า เดือนชี้มูลความผิดทางอาญา ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ยิ่งลักษณ์พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกรณีโยกย้ายถวิลเปลี่ยนศรีพ้นเลขาสมช.กระทั่งคสช.ทำรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ สั่งดำเนินคดียิ่งลักษณ์ชินวัตร จงใจปล่อยให้เกิดการทุจริต ให้กระทรวงการคลังเรียกค่าสินไหมกว่า สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทสั่งอายัดทรัพย์ทั้งหมดโดยยังไม่มีคำพิพากษาศาล ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สนช.มีมติถอดถอนตัดสิทธิทางการเมืองยิ่งลักษณ์เป็นเวลา ห้า ปี ปปช.ส่งหนังสือถึงกระทรวงการคลังให้เรียกค่าเสียหาย อัยการสูงสุดยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสามทับหนึ่ง ศาลฎีกาพิจารณาคดีไต่สวนพยานโจทก์จำเลยรวม ยี่สิบหก ครั้ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในเวลานั้นมีคำสั่งให้ยิ่งลักษณ์ชดใช้ค่าเสียหาย สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ทนายยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีปมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบความรับผิดทางละเมิดจากโครงการรับจำนำข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทนายยื่นฟ้องศาลปกครองขอเพิกถอนคำสั่งชดใช้ค่าเสียหายการไต่สวนพยานปากสุดท้ายยิ่งลักษณ์เป็นจำเลยเพียงคนเดียว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลปกครองกลางเพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังและให้ยกเลิกการยึดทรัพย์ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ายิ่งลักษณ์เป็นผู้สั่งการหรือมีเจตนาทุจริต ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบรอบ สิบเอ็ด ปี คสช.รัฐประหาร ศาลปกครองสูงสุดแก้คำพิพากษาศาลปกครองกลางให้ยิ่งลักษณ์ชดใช้ค่าเสียหายจำนวน